สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบอ่า มาเลย โคมัตสุครับ อยู่ดีนะครับอยู่ดี โคมัตสุจะขึ้นนะครับ โอ้ยบันไดต้องจันนะครับพี่น้อง เอาขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้ว ขึ้นไหมอ่ะ ขึ้นไหม ลากไป หนึ่งกิโลเมตรนะครับ พอเดินไม่ได้ ลากหนึ่งกิโลเมตร อยู่ดีต้องการนะครับ เอาตามการนะครับ เดี๋ยวเลยเดี๋ยว แบเดินขึ้นมา บังเดินขึ้นมาเลยก่อน ไม่เดินตีเด้ อยู่นี้อยู่ดีนี่ก็จอดประจำการในนี้เลยนะครับ เวลาโคเบครับโคมัตสุ เติมน้ำมันยังไงครับ ยกกล้องลงก่อนครับ รอเต้พี่น้อง ร้อนมากนะครับร้อนมาก เดี๋ยวไงนุ่งจัดก่อน โอเคเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนครับพี่น้อง รถจัดจรมาครับ นี่เป็นอยู่ดีนะครับ ทำไรเติมน้ำมันเออ เติมน้ำมันเออ ไปลาวเบิ้ลรถอยู่นู่น เติมน้ำมันอยู่ดีครับ สองการนะครับนี่ โรเบิร์ตสามการ สองเปล่าไว้นี่ต้องเปล่าเออ สองเปล่าเออ ตัวนี้หน้าไหนกันนี่อยู่ดีนี่เนาะ ครับ อย่าติ๊บเราปีเนาะ แต่ถ้าถ้าป่าโอเคเลยเนาะ เอ็นโปรเมนกันหนึ่งอยู่ดีเนี่ยแต่เล่งมาเปลี่ยนหัวเปลี่ยนเกลือกเป็นเอสเจ็ดร้อยมาเลย อืมคือก็เป็นเอสเจ็ดร้อยเปี้ยเลย สวยเลย หยิบที่ว่าปีไหนนะครับนี่ สามการนะครับ ได้เลย ฟังเดินขึ้นมา โอ้ร็อกร็อกมาเลยครับร็อก ร็อกกี้ ไปร็อกไปร็อก ไปร็อกไปร็อกก็ติดดาวกัน บางเดินขึ้นแล้วนะครับ ไปหาเลี่ยมก่อน เอา กินข้าวเลยมั้ย กินข้าวเลย โอ้มันนี่มันได้ร่องโตนเนี่ยเนาะขึ้นไหนเนาะ เออเออ วังแกยังแกยังมีจ้าวัง เดินแล้วครับเดินแล้ว เดินไปเลยสายไกวครับพี่น้อง ไม่ปอนงั้นก่อยก้อยเอา ตอนนี้รุ่นทิปนะครับรุ่นทิป โอ้ เดินขึ้นเตือนเลยพี่น้อง เอาเก่งมังไม้เนาะก็จะติดไร่ก้อย <laughs> มามอบแล้วครับ ทางโรเบิร์ตตามการนะครับ บอลบอล ปอนไหมครับพี่น้องปอน โรเบิร์ตนี่ขึ้นไม่ต้องกำก็ได้นะครับ ตุกไปไม่ไกลนะครับ หนึ่งกิโลเมตรนะครับ กลางโรงพยาบาลวัฒนาแปดนะครับ ไปตรงนั้นไปทางนั้นเลยแล้ว <laughs> ว่างั้นก่อน บอล โอเคนะครับนั่นคลิปนี้จะเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็กดติดตามไปด้วยนะครับกับจังหวัดแมคโครกระบี่ สวัสดีครับขอบคุณไปตั้งหัวจัดด้วยนะครับจังหวัดแมคโครกระบี่ใต้ตำ โอ้บันไดต้องตอนนะครับ ปืดนี่อะไรบันไดขึ้นก่อน นี่อะไรบันไดขึ้นก่อน เออขึ้นแล้วพี่น้อง ร้อยหลาวเนาะบันไดนี่เนาะ ขึ้นเลยครับพี่น้องลองแรกปึ๊บอืมเก็บรอนไว้เลย อืม อนุกรรมเหมือนกันนะครับ เอามันขึ้นในตีกลางไงไหม นุกไก่กับระนำ อ๋อ ปูกำกับกับระนำ <laughs> ตรงไหนแต่ง่ายเล่นนะแต่น้ำมันจะยิดนะเนอะ ตรงนี้ง่ายไล่ต่างหรอกใช่ไหม
อันนี้ว่า
อ๋อ ลองงอบลาวใช่ไหมพอได้วางต่อได้เลยก็ว่างไงเนาะ ปึ๊บ เก็บซ่อนไว้เลยพี่น้อง มันเลย เต่าจางเขาเก็บเองเลยนะครับเต่าจางนั้น ปืด ไอ้น้ำตาจางจะยกขึ้นเองเลย โอเคครับผม กดติดตามให้ด้วยนะครับกับจังหวัดแมคโครกระบี่สวัสดีครับ หน่วยบังไม่ลงแล้วเออ เออเออ อืม ไม่ตันแล้ว ตีทิมแล้ว เดี๋ยวมีโอกาสเหมาะๆเดี๋ยวก่อนมาใต้ โอเคไปแล้วนะครับ นู่ ดูดูดูลันมาเดี๋ยวดูวับ นี่ตีมันเดี๋ยวมาที่รอเนี่ย ตีมันให้เหล่าที่รอนี่เออเอ็นวิ่งทุกวัน อ๋อแต่แต่นะละงอบตนะ